โรงเรียนบ้านพะแนงวิทยา ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 99 หมู่ 2 ตำบลจาน อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 1 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เขตบริการของโรงเรียน มีหมู่บ้านในเขตบริการของโรงเรียน 3 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านติ้ว บ้านโนนสมบูรณ์ และบ้านพะแนง ข้อมูลบุคลากร ปีการศึกษา 2564 ผู้บริหารจำนวน 1 คน ข้าราชการครูจำนวน 15 คน พนักงานราชการจำนวน 1 คน ครูอัตราจ้างและลูกจ้างชั่วคราวจำนวน 3 คน รวมบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 20 คน ผู้บริหารโรงเรียนปัจจุบัน นายภคิน ธรรมนูญ คำขวัญประจำโรงเรียน มีวินัยใฝ่ศึกษา พัฒนาสามัคคีมีคุณธรรม ปรัชญาโรงเรียน ปัญญาวัฒเทนะเสยโย ความหมาย ปัญญาแลประเสริฐกว่าทรัพย์ สีประจำโรงเรียน สีน้ำเงินเหลือง คุณธรรมอัตลักษณ์โรงเรียน มีความรับผิดชอบ มีวินัย อยู่อย่างพอเพียง
เรียนท่านคณะกรรมการประเมินโรงเรียนคุณธรรม ระดับ 2 ดาวที่เคารพยิ่ง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการที่ปรึกษา ผู้ปกครองนักเรียน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนบ้านพะแนงวิทยา ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินทั้ง 3 ท่านด้วยความยินดียิ่ง พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มีพระราชกระแสรับสั่งต่อประชาชนชาวไทย ให้ช่วยสร้างคนดีให้บ้านเมือง พร้อมทั้งพระราชทานหลัก 3 ประการที่เกี่ยวกับครูและนักเรียนไว้ว่า ให้ครูรักเด็ก เด็กรักครู ให้ครูสอนให้เด็กมีน้ำใจต่อเพื่อน ไม่ให้แข่งขันกัน แต่ให้แข่งกับตัวเอง และให้เด็กที่เรียนเก่งช่วยสอนเพื่อนที่เรียนช้ากว่า ให้ครูจัดกิจกรรมให้นักเรียนทำร่วมกัน เพื่อให้เห็นคุณค่าของความสามัคคี จากพระราชกระแสรับสั่งข้างต้น พระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานพระบรมราโชบายด้านการศึกษา เพื่อสานต่อพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ว่าด้วยการศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่นักเรียน 4 ด้านดังนี้ 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานที่มั่นคง มีคุณภาพ 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองดี เพื่อเป็นการสืบสานศาสตร์พระราชา และสนองพระราชกระแสรับสั่งของในหลวงรัชกาลที่ 9 และพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จึงจัดทำโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐขึ้น เพื่อมุ่งปลูกฝังให้ผู้บริหาร ครูนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการปลูกฝังคุณธรรม 5 ประการได้แก่ 1. ความพอเพียง 2. ความกตัญญู 3. ความซื่อสัตย์สุจริต 4. ความรับผิดชอบ และ 5. อุดมการณ์คุณธรรม โดยให้แต่ละสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา คัดเลือกโรงเรียนเข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐอย่างน้อย35%ในปีงบประมาณ 2560 และให้โรงเรียนทุกแห่งเข้าร่วมโครงการในปีงบประมาณ 2561 เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายสำคัญดังกล่าว โรงเรียนบ้านพะแนงวิทยาจึงได้เข้าร่วมและดำเนินการโครงการนี้ได้ทำการประเมินตนเองในระดับ 1 ดาว และยกระดับโรงเรียนคุณธรรม 2 ดาว เพื่อรับการประเมินนิเทศติดตามตรวจสอบโครงการในวันนี้ ซึ่งรายละเอียดจะได้นำเสนอเป็นลำดับต่อไปครับ
การดำเนินงานคุณธรรมสพฐระดับ 2 ดาว โรงเรียนบ้านพะแนงวิทยา ได้เข้าร่วมกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรมสพฐตั้งแต่พุทธศักราช 2563 เป็นต้นมา ได้ดำเนินการตามโครงการและพัฒนามาอย่างต่อเนื่องเรื่อยมา จนกระทั่งถึงปัจจุบัน ซึ่งได้ดำเนินกิจกรรมคุณธรรมตามกรอบสพฐดังนี้ 1. โรงเรียนสมัครเข้ารับการยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 2 ดาว 2. โรงเรียนรายงานผลการจัดกิจกรรมการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐเอกสารประกอบ 3. โรงเรียนดำเนินการยกระดับโดยจัดกิจกรรมในระดับ 1 ดาว ครบทุกข้อ ดังนี้ 3.1 โรงเรียนจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการ กิจกรรมด้านคุณธรรมที่เป็นระบบอย่างต่อเนื่อง 3.2 โรงเรียนดำเนินการ ค้นหาปัญหา สาเหตุ กำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก และคุณธรรมในการแก้ปัญหา กำหนดกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน ต้องปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน หรือกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐโดยโรงเรียนได้สร้างความรู้ความเข้าใจและความตระหนักโดยการจัดประชุมครู นักเรียน ผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อสร้างความรู้ความตระหนักและความเข้าใจในการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐประชาสัมพันธ์การเข้าร่วมโครงการที่หน้าเสาธง ครูประจำชั้นชี้แจงรายละเอียดกับนักเรียนในห้องเรียน 3.3 โรงเรียนมีการจัดค่ายยุวชนคนคุณธรรมในรูปแบบต่างๆ เช่น 1. กิจกรรมอบรมนักเรียนแกนนำโรงเรียนคุณธรรมสพฐ 2. กิจกรรมค่ายคุณธรรมจริยคุณ 3.4 โรงเรียนจัดกิจกรรมคืนคุณธรรมสู่ห้องเรียน โดยการบูรณาการคุณธรรมสอดแทรกในกิจกรรมการเรียนรู้ ตั้งแต่เด็กเข้ามาสู่รั้วโรงเรียนจนถึงเลิกเรียน มีกิจกรรม1ห้องเรียน1โครงงานคุณธรรม 3.5 นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ นักเรียนได้จัดทำโครงงานจำนวน 11 ห้องเรียน ห้องเรียนละ 1 โครงงาน ที่เป็นกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมอัตลักษณ์ 3 อย่าง คือ มีความรับผิดชอบ มีวินัย อยู่อย่างพอเพียง แล้วจึงนำไปสู่การปฏิบัติจริงของนักเรียน ตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน โดยมีโครงงานระดับโรงเรียนคือ 1 ห้องเรียน 1 โครงงานคุณธรรมของแต่ระดับชั้นเรียน 3.6 ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยผ่านโครงงานคุณธรรมและกิจกรรมอื่นๆ ครูได้จัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม โดยระบุไว้ในแผนการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน มีการสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม ในการจัดการเรียนรู้ ทั้งกิจกรรมจิตศึกษา กิจกรรมโครงงานคุณธรรม และกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของสถานศึกษา โดยประสานความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เช่น ครูพระสอนศีลธรรม หรือกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมประจำสัปดาห์ เช่น การสวดมนต์ประจำสัปดาห์ การไปวัดปฏิบัติธรรมในวันพระ หรือวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นต้น 3.7 มีผลงานโครงงานคุณธรรม ระดับห้องเรียน จากคุณธรรมอัตลักษณ์โรงเรียนที่ว่าด้วย การมีความรับผิดชอบ มีวินัยอยู่อย่างพอเพียงนั้น ทำให้โรงเรียนบ้านพะแนงวิทยาได้มีการจัดทำโครงการ 1 ห้องเรียน 1 โครงงานคุณธรรม ทำให้โรงเรียนมีโครงงานคุณธรรมระดับห้องเรียนทุกห้องเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เช่น โครงงานหนูน้อยตาวิเศษ ระดับชั้นอนุบาล 2 โครงงานเก็บด้วยรักรู้จักวินัยระดับชั้นอนุบาล 3 โครงงานรองเท้าเข้าแถวระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โครงงานเขตพื้นที่สะอาดปราศจากขยะระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โครงงานห้องน้ำสะอาดด้วยมือเรา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โครงงานห้องเรียนสะอาดด้วยมือเราระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โครงงานลดเสียงสร้างวินัยใส่ใจมารยาทระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โครงงานเก็บดีไม่มีหายใส่ใจความรับผิดชอบระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ โครงงานม.1 ร่วมใจแต่งกายเรียบร้อย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โครงงานห้องสะอาดบรรยากาศน่าเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โครงงานเวลานั้นสำคัญไฉนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 3.8 โรงเรียนสะอาดบรรยากาศร่มรื่นสวยงาม ปลอดภัย มีสถานที่ในการปลูกฝังปฏิบัติด้านคุณธรรม โรงเรียนบ้านพะแนงวิทยามีภูมิทัศน์สะอาดสวยงามร่มรื่นปลอดภัยทำให้น่าอยู่น่าเรียน ภายในโรงเรียนมีป้ายคติสอนใจต่างๆ มีแหล่งการเรียนรู้ต่างๆ เช่น สวนเกษตรแต่พอเพียง ห้องสมุด เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ และมีแหล่งเรียนรู้ในชุมชนหลายแห่ง เช่น วัดบ้านพะแนง วัดบ้านโนนสมบูรณ์ วัดบ้านติ้ว แปลงผัก ปลูกเห็ดในชุมชน ซึ่งชุมชนรักและให้การสนับสนุนโรงเรียนในการจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน 3.9 นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ไม่น้อยกว่า60% ของนักเรียนทั้งหมด 4. โรงเรียนมีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีที่ผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง 5. โรงเรียนมีการจัดทำโครงงานพัฒนาจริยคุณ 6. ครูมีการสร้างเครือข่ายในโรงเรียน โรงเรียนบ้านพะแนงวิทยา มีการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน โดยได้จัดตั้งกลุ่มไลน์โรงเรียน เครือข่ายคุณธรรมสพฐ.ซึ่งปัจจุบันมีโรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายจำนวน 3 โรงเรียน ได้ประสานโรงเรียนในเครือข่ายจัดทำเอกสารโครงงานแต่ละดาว การจัดกิจกรรมคุณธรรมสพฐ. 7. ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.โดยผ่านโครงงานสพฐ. 8. ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมและกิจกรรมอื่นๆ 9. นักเรียนจัดตั้งกลุ่ม ชุมนุม ชมรมตามความสนใจ ปฏิบัติกิจกรรมด้านคุณธรรม 10. นักเรียนสามารถนำเสนอ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และสรุปองค์ความรู้จากโครงงานคุณธรรม ขยายผลภายในโรงเรียน 11. โรงเรียนมีการประเมินและสรุปผลการดำเนินงานตามโครงการสร้างคุณธรรม กิจกรรมด้านคุณธรรม 12. นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ไม่น้อยกว่า70%ของนักเรียนทั้งหมด จากผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม2ดาวที่ผ่านมา ส่งผลให้ 1. นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์เพิ่มขึ้น พฤติกรรมไม่พึงประสงค์ลดลง 2. ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมและคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน และนำมาใช้ในการจัดกิจกรรม ส่งเสริมพัฒนาและแก้ปัญหาคุณธรรมนักเรียน 3. ครูมีความรู้ความเข้าใจในการจัดทำโครงงานคุณธรรมเพิ่มขึ้น 4. ครูใช้โครงงานคุณธรรมมาเป็นส่วนหนึ่งในการจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมของนักเรียน 5. ครูมีนวัตกรรมในการแก้ปัญหาคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน 6. ผู้บริหารเป็นผู้นำด้านวิชาการมีความรู้ความเชี่ยวชาญในการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.เพิ่มขึ้น 7. ผู้บริหารมีนวัตกรรมในการสร้างสรรค์คนดีและมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง 8. ผู้บริหารมีวิธีปฏิบัติเป็นเลิศในการสร้างสรรค์คนดี 9. โรงเรียนได้รับการยอมรับจากชุมชน ผู้ปกครอง และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการศึกษา และพัฒนาโรงเรียน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.และเพื่อพัฒนาให้เป็นโรงเรียนคุณธรรมต้นแบบของสพฐ.ต่อไป